Rockfall Path มึงจะเป็นปัญหากับกูไหมเนี่ย ไม่หรอก ไม่หรอก
5 minutes later.
ไอหินเหี้ยโอ้โห ไอเหี้ยหินใบเดียวเลย ไอหินเวนนั่นใบเดียวเลยเวนเอ้ย ไอหินเวนนั่นใบเดียว ไอเหี้ยหน้าผาเป็นเหตุสังเกตได้ โย่คำเตือนนะครับ deck นี้ก็เป็น deck ที่จัดมาเพื่อ counter meta นะตอนนี้นะครับ Swain Seju เป็น deck ที่สามารถ counter deck ตั้ง board deck ที่เน้น landmark กับ Bandle Tree ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาเล่นช่วงนี้นะ ก็ไปดูกันในคลิปนะครับ ว่าจะสามารถเคาน์เตอร์ได้อย่างที่หวังไว้หรือเปล่านะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วไปดูคลิปกันเลยครับ โอเค นี่เจอ deck อย่างนี้ นี่คือ deck ที่เรามาแก้ทางนะครับ เซจู Swain นี้สามารถรับมือกับ deck ตั้งบอร์ดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก่อนอื่นเราต้องหาการ์ด LE เราให้เจอ โอเค สวยครับ Ice Shard Avalanche Ice Shard Avalanche Scorched Earth นะ Scorched Earth แบบนี้ก็สำคัญ เพราะว่าเราจะสามารถเคลียร์ Bandle Tree ของเขาได้ ผมใส่มาถึง3ใบด้วยกัน Bandle Tree 3ใบก็โดน Scorched Earth 3ใบ ชิวๆชิวๆชิวๆนะโอ้โห มาเลยเพื่อน มาเลย มึงเล่นมาเลย Bandle Tree มึงนะ เอาไป2 damage หมายเจ็บ หมายเจ็บ หมายลง มาในกลัวใส่หน้าก็เราเคลียร์บอร์ดกว้างได้ไง เราเคลียร์บอร์ดกว้างได้เราไม่กลัว อันนี้ผมเอาไปแล้วเลยนะ เพราะว่าตัว Mayor มันต้องพูดอะไร value มันค่อนข้างสูง ระเบิดไปเลย
Hello there.
We made it. Yay. But our stuff didn't. See you never.
Come on. Come on, man. มีอีกใบ มีอีกใบหายห่วง No problemo guys. No problemo. No problemo นะ ชิวชิวสบายสบาย สบายสบาย แต่ก็ยังสบาย แต่ก็ยังสบายครับทุกคน ตรงนี้เราก็เซจูชิวๆ turn หน้า turn หน้าคือ turn แห่งความฝันนะครับเราลงเรือแล้วมันก็จะสั่นกลัวนะจริงๆมันก็เคลียร์เรือได้แหละมันมีอะไรวะมินิมอฟ แต่คือเราไม่กลัวอยู่แล้วนะ เราไม่กลัวอยู่แล้วมินิมอฟ
Oh boy, here I go!
ชิวๆสบายสบาย
All right, adventure time!
basic basic ถึงแล้วเวลาของเรา เวลาของเราครับทุกคน อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้อย่างนี้ สบายสบาย แต่ก็ยังสบายครับทุกคน ได้ลงแล้วชิวๆ อารมณ์อารูปก็แก้เราไม่ได้ ล็อกฟอร์พาดมึงจะเป็นปัญหากับกูไหมเนี่ย ล็อกฟอร์พาดเพื่อน ไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอกเดี๋ยวเราลงไว้นี่ไงเราลงเบิร์ก ลงลุงเบิร์ด เดี๋ยวลุงเบิร์ดจะรับหน้าผานี้เอาไว้เอง สบายสบาย สบายสบาย เอาเราก็ลง Swain ถ้ามันเป็นปัญหาจริงๆเดี๋ยวเราค่อย Scorched Earth เอาก็ได้ครับ เดี๋ยวเราค่อย Scorched Earth เอาก็ได้ กูต้อง Scorched Earth จริงๆเหรอ กูต้อง Scorched Earth สิ่งนี้จริงๆเหรอ น่าสนตีน Come on man Come on โอ้
Ding, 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 motherfucker!
โอ้ไม่ โอ้ไม่ ไม่ แย่แล้ว
These old eyes still see far and clear.
สบายสบาย สบายสบาย Bandle Tree เนี่ย เขาไม่จั่วเกินหนึ่งใบเนี่ย ไอหินเหี้ย จะพยายามไต่ให้มันถึง Master ผม เอาจริงผมอยากเล่น LL มาก อยากเล่น LL มากติด LL จัดๆช่วงนี้ <coughs> โอเค matchup นี้อีกละ matchup นี้อีกแล้ว
Wanna see a trick?
This'll take the chill off.
ผมต้องได้แทนค่า
All unite.
ไอ้ลุงนี่เลยเนาะหัวหน้าหมู่บ้าน ตายไปก่อนลุงไม่เอาอะ รอบนี้ผมจะกำ Scorched Earth ไว้ให้แน่น ผมจะกำไว้ให้แน่นครับทุกคน
We made it. Yay.
สบาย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 กูมี2ใบด้วยกัน กูมี2ใบด้วยกันทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลยไม่เคยจะสน
You can see the Demacian border from here.
ใบ AOE เราอยู่ไหนหมดเนี่ย
How about another round?
I can see the whole battlefield from here.
Nothing escapes my
Where's my fucking AOE? โอเค right here.
Let's take it up.
อะไรเฮียเราตีหมดเลยเนาะ
Go away. Dive bomb!
ตีหมดเลยตีหมดเลย
Light the signal fires.
โอ้ yes เล่นนี้ไปก่อนเนาะแต่เดี๋ยวมันน่าจะ develop เพิ่มแหละ เพิ่มมา ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นชั้นนี่แหละที่จะวินเกม ประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น ไม่สายไปเร่งมานาขอท่าไม่เหมาะกับเด็กเราเลยครับ เธอหน้าต้นไม้ไปไม่มีแล้ว ไม่มีทางสะดวกครับ เรือ
What? What the fuck?
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย random bullshit ไอ้เหี้ย random bullshit
Born a patrician, I became a soldier. Witness strength.
No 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 อ่ะ not gonna happen โดนไปก่อน ขอกวาดหนึ่งทีครับ ไอ้เชี่ย random bullshit โดน random bullshit เล่นไปทีหนึ่ง มาเพื่อน landmark ป่ะ อยากเซจูก่อนอะอยากเซจูก่อนเพราะอยากเปิด mana ไว้ทำลาย landmark ไม่อยากให้มันเสกการ์ดได้ value เพิ่ม
Hang on. <laughs> We're rolling.
เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า บอกฉันที่ว่าไม่ใช่
โอ้ my god เหี้ยเรา play for win อะกู play for win ละนะ กู play for win เพื่อนมึงมาเลย มึงมาเลย กูจะ play for win แล้วมึงมาเลยครับ
Bristle, attack!
มีสองทางตรงนี้มีสองทางคือเรือผมว่าเรือเป็นตัวเลือกที่ safe กว่าเรือเป็นตัวเลือกที่ safe กว่า ตรงนี้ผมตีไปเขาเหลือแค่หนึ่ง แล้วลงเรือไม่ได้ ลงเรือไม่ได้ ลงเรือไม่ได้ ลงเรือไม่ได้ครับ
Make a speech. Where's my speech?
อย่าดู whatever the fuck you want เลย I don't give a shit.
No more Mr. Nice
I don't give a shit มาเลยแลนด์มาร์คมึงอ่ะเพื่อน
Look, a thing. Well, that's not ours.
ไม่ เย็นไว้จิตใจของออส
All right, team.
เบาเบา
Adventure time.
เบาเบา เบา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  บล็อกตรงนี้บล็อกตรงนี้ เลือดเหลือ3ชิวชิว ชิวชิว สบายสบาย สบายสบายครับ เราไม่ต้องทำอะไรเรากดผ่าน กดผ่านแบบรุ่นใหญ่ไลค์กับบอส เรา save ได้ save ได้เพื่อนโทษที โทษทีเพื่อน ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำ ประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน สบายสบาย โอ้ดิ้นรน ดิ้นรน สบาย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 ก็บอกแล้วว่าประวัติศาสตร์มันจะไม่ซ้ำ ประวัติศาสตร์ไม่เคยซ้ำรอยบร จะเซตลูลูวัปปี้วะ ฮีนเนี่ยไม่เก็บอยู่แล้ว ฮีนมันช้าไปสำหรับแมตช์นี้ เราต้องหาใบเคลียร์ใช่แล้วหาใบเคลียร์ หัน
Off we go!
หัน
Pledge yourself to the shadows.
ฮาเลลูยา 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 Easy easy ครับผม No sweat
These old eyes still see far and clear.
The order will
โลภมากๆอะ
They're out there.
โลภมากๆ
Spot 'em. For the homestead.
You're covered.
จะมาตั้งบอร์ดสู้อย่างนั้นเหรอ เอาไม่รู้ไม่รู้ตีเปล่า
Night falls.
โอ้ โอ้โดน Swain วะเนี่ย
I became a soldier.
โดน Swain หรือเปล่าครับ
We are at war.
เราจะโดน Swain ตีเอาได้นะ
Escape.
เฮียชาร์ปฟูไซ
Such little lives.
ชาร์ปฟูไซเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ให้ตีได้ไหมอะ ไม่ให้ตีได้หรือเปล่า
Warm hearts and hot soup.
I just know the
อ่ะ no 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 no
somewhere.
no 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 ลาก่อน ลาก่อนเพื่อน เพนายมันก็ดุเกิน
My
เหี้ยเพโคตรดุ
only one way.
อ่ะฮะ เจอชุนโปะ เล็กอะไรวะเนี่ย Ezreal TF Gangplank คิวมูลิแกนอะไรวะเนี่ย เอาอะไรไม่น่าเก็บไหมไม่น่าจะใช่ deck spam board วะ Deck อะไรครับเนี่ย
Flesh was weak, but look at me now. Primed and ready. Safety disengaged. Fire till nothing moves.
ไม่มีฟอกเสียใจ
System upgrade.
เสียใจไม่มีฟอก
So ordinary.
โอ้ trade เลยเหรออันนี้ผมโอเคนะเนี่ย
It's not exactly legal, but it is exactly awesome.
เคลียร์นี่ไม่ได้ ต้องลงไปบล็อกอะใช่ไหม หรือว่าลงไปเป็นเป้ายิงวะเนี่ย ฟันสมิธเบิร์นเหรอ เรียกอะไรวะ ต้องพูดอะไรถ้าเขามี Thermal Beam ผมอยากให้เขาจ่ายตรงนี้เพราะว่า turn หน้าผมลงเซจูนี่จะได้ไม่โดน โอกาสโดนจะได้น้อยหน่อย
Who says I don't share?
แล้ว deck เขาไม่มี Frog นะ deck เขาไม่มี Frog
All or nothing. How tedious.
อะไรอ่ะ เกินเพื่อน อันนี้มันตีแบบมั่นใจเกินว่ะ มั่นใจเกินช็อตนี้ เธอหน้าผมเซจูลากคอนสมิธ
Bow to no one.
ยังดีนะยังดีที่อะไรยังดีที่เขาไม่ยิงหน้า ว่าตอนนี้เลือดผมค่อนข้างต่ำแล้ว ต่ำมากเลยล่ะ
Watch and learn. Nailed it.
They're out there. I'll spot them.
Give me a weapon, I'll give it firepower.
หละปะเนี่ยกูหละปะเนี่ย โอเคเขาไม่ยิงหน้า ไม่ยิงหน้าถือเป็นข่าวดีสำหรับเรามากๆยิงไปเลยเพื่อน ยิงไปเลยอย่างอื่นที่ไม่ใช่หน้าน่ะ
Destination in sight.
โอ้เชื่อแม่นซะด้วย แม่นซะด้วยนะครับเนี่ย
Born for conquest. I've got just the thing.
ว้าว อะไรอ่ะ
They don't know what they're up against.
อะไรครับหน้า
Artillery barrage!
อันนี้มันเล่นแปลกๆ
The ocean herself will fear us!
This'll take the chill off.
I don't miss. No way!
Darken the skies!
ผ่าน โอเค ได้อยู่ครับ Discard Aggro ที่ใส่ Sion เอาจริง Sion มันไม่ค่อยทำอะไรใน Discard Aggro อะใช่ไหม ใช่ใน Discard Aggro ก็เป็น Aggro ล้วนมาเลยดีกว่า ใส่ Scion มาให้รก deck ทำไม
They won't get past me.
ขอบคุณ174ดวงครับอังกฤษ ขอบคุณมากครับผม ทำไม174ดวงพูไม่ขึ้นอ๋อนี่ไงพูขึ้นแล้ว ขอบคุณมากครับ สำหรับการสนับสนุนระโบร สู้ยากเลย เอ้า ขายของสักครู่ก่อนจากกันไปครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่นกรองแสง Opthus นั่นเองแว่นกรองแสงที่เกมเมอร์ทุกคนแห่งให้ความยอมรับนะครับด้วยเทคโนโลยีเลนส์รุ่นใหม่อย่าง Retina X Ember ที่ใส่แล้วปกป้องดวงตาจากแสงสีฟ้านะครับทำให้มองจอได้นานขึ้นลดอาการปวดตาหรือปวดหัวที่มันจะเป็นปัญหาประจำของเราเกมเมอร์นั่นเองรวมไปถึงวัตถุดิบ รวมไปถึงวัสดุที่นำมาใช้ทำขาแว่นอย่าง Nova Ultem นะครับที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความทนทานสูงตกยังไงก็ไม่แตกบิดงอยังไงก็ไม่หักนะครับเหมาะคนที่มีทรงหน้าใหญ่อย่างผมมากเพราะว่าสามารถง้างแว่นออกมาอย่างนี้เพื่อสวมเข้าไปได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียวเชียวส่วนถ้าใครมีค่าสายตาเหมือนตัวผมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวทาง Opthus ก็สามารถตัดให้ได้นะครับด้วยราคาที่เป็นมิตรคิดไม่แพงในราคาตามจริงนะครับถ้ามีใครสนใจอยากสั่งซื้อก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Opthus ได้เลยนะครับและสามารถใช้โค้ดส่วนลด Ozzy เพื่อรับส่วนลด100 บาทได้เลยและสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมดูแลสายตากันนะครับโบร